สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดบ้านนางัว อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เช้ามื้อนี้ยายหัดสิพามา ชมบรรยากาศซื้อขาย สอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ สอบถามเบิ่งราคางัวว่ามื้อนี้มันเป็นแนวใด มันขึ้นหรือมันลง มันขยับเขยื้อนแน่บ่ ซาแต่เก่ามันลงเลยพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ <coughs> มายายหาสิพาไปเบิ่ง
บ่ได้ขายดิมาลงรถมาขายรถดิ
บ่ เออ
ของเขาวันพุธ
ว่า ป้าคืองามแท้
งามคักงาม
คืองามคัก
มันซื้อ200,000หมดแล้วครับ
ของไผละหอยเน็ต
ของผมครับ
ของเจ้าตีเปิดเท่าใดล่ะนี่
เปิดเป็น75แต่ว่าตัวน่ะขายแล้วล่ะ
เออตัวนี้75,000
ตัวเดียวนี่37,500ครับ
โอ้ตัวเดียวนี่37,500คู่หนึ่งเนาะอันว่าบางหันเนาะ70,000เนี่ยเนาะ อันนี้
ยืนเฮี้ยงอยู่
มันดอกซื้อ
สามเท่าไหร่ก็
37,500ครับ
37,500
ครับผม
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ส่งฟรีพร้อม2 กิโล
ส่งฟรีพอโอ้ยส่งฟรีได้2 กิโลใส่พี่น้อง <laughs> มันสิไปฮอดไส สิบ่อยู่แถวๆนี่บ่จังสิได้ไปส่งนี่แหม
เมื่อนี้แถมแมงดามื้อ
เอามีแมงดามาติ
แมงดามันลงไฟใหม่เด้อครับ มันตกใหม่
บ่ สูงเท่าใดนอนี่นอ
สูง145ครับ
สูง145พี่น้อง สีแดงงามขนาด
โอ้ปานเต้า
หูปานเต้าว่าสันได้ลูกมาแล้วไปจักตัวแล้วไปนี่
บ่เคยได้รู้แล้วครับแม่สาว
บ่ งัวแม่สาวเด้อพี่น้องนี่ งัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแค่หันพายางอ้อมเบิ่ง คู่เพิ่นนี่เพิ่นขายแล้วพี่น้องเหลือแต่ตัวนี้แหละ
แข้งขาดีครับ แต่ว่าหูมันนั่น เพิ่นเอาไปย่ำ
ผ้าตะแกรงข้าง
แก้ โรคกระใสเพิ่นว่า
บ่
น้อยๆ
ใส่
น้อย
หูนั่นโอ้โอ้นี่หน่อยนึง นี่หน่อยนี่หน่อย ราคานี่ต่อรองได้ว่าสั่นหอยนิดว่า
คือกระทึกคือโคม
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907 สนใจโทรหาหอยนิดเด้อพี่น้องนี่งามๆนี่
ขันบ่แดงเอามาคืน
ราคาพอฟังแต่กี้ราคาเป็นแสน
เพิ่นซื้อแต่ตัวเดียวน่ะ130,000ครับ
โอ้แต่ว่าตัวนั้นเจ้าขายไปแล้วเนาะ
ตัวนั้นแม่มันตัวนี้ลูกมัน
โอ้
แม่มันกับม่านเนี่ยครับ
ค่ะ อันนี้37,000
37,500ครับ ห้องซื้อดอกครับต่อได้
ประมาณได้8 เดือน
แล้วมันมาได้เปลี่ยน หมอมาจุกมันบ่ท้อง
งามเนาะ บักใหญ่นี่
แล้วขายเพิ่นละตัวนั้น
แม่มันน่ะขายแล้วเหลือแต่ลูก
ขาย35,000
มาบ่ทันเนาะ เขามาบ่ทัน
ลูกมันก็ได้ มันหลุดแม่นี่ดอก ราคา ลูกมันเนี่ย34ครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงรับประกันข้อมูลเลยครับ
เบิ่งคนซื้อขายกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายพี่น้องมื้อนี้มันฝนตก ฝนตกงัวเขาบ่หลาย
บ่เคยกินจักเทื่อหญ้าล้วน
ตลาดบ้านนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เปิดทุกเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง เป็นตลาดนัดโคกระบือ ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็อย่ามาสายเด้อพี่น้อง ถ้ามาสายบ่มีงัวตกมาแต่เช้าๆ งัวมันจังหลายขายเบิดสุโตแล้วบ่นี่
ยังครับ
บ่
ยังตัวหนึง
อุ้ยงามขนาดงัวแม่
ยังแต่ลูก
แดงจึงคืง ตลาดนี่สิมีแต่งัวทั้งควายเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะพ่อเฟือง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวแม่เบิดบ่พ่อนี่
คู่คือเกือบได้บาทเลยแม่
แม่เบิดแม่นบ่
แม่เบิด
แม่เบิดขายเป็นคู่คือเกือบว่าซั่น
คู่หนึ่งคู่น้อยหนึ่ง
คู่น้อยหนึ่งลูกตัวนั้นแม่นบ่
ครับผม
เออเอาแม่นางหน่อยก่อน
ครับคู่นี้30ห้อย 28 28
สองตัวนี่
สองตัวนี้
28,000
ครับผม
พี่น้อง 28,000% ตัวแม่ทั้งสองเด้อพี่น้องเด้อ
มักตัวไหนมักตัวไหนเลือกเอาเลย
ราคา 28,000 <laughs> นี่เด้สองตัวนี่ต่อรองได้อยู่บ่พ่อ
ได้ก็ได้หน่อยครับ
ต่อรองได้คือกันพี่น้อง
ส่ง800 โลเด้อบ่ได้ประกันให้เลยมื้อนี้
ส่ง ส่ง800 โลประกันเลยแม่นบ่
800 โลมื้อนี้ฟรีตลอด
พี่น้องความสูงได้อยู่
127 28
127 28นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องควายถ้าแยกเด้พ่อ
บ่ได้แยกครับ
บ่แยกขายเป็นคู่เลยเนาะ
ขายเป็นคู่คือเกือบ
ขายเป็นคู่เด้อพี่น้องนี่สองตัวนี่
คู่นั่นกับคู่
คู่แม่ลูกนี่เด้
แม่ลูกก็23ครับ
แม่ลูกนี่ 23,000 ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่เบิร์ด
23,000นี่พี่น้อง ความสูง ก็สิประมาณ128 29นี่ละพี่น้อง ความสูงแม่เพิ่น ได้จักลูกแล้วพ่อนี่
สองลูกครับ
ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สอง
นี่ละแม่ไอ้ใหญ่เพิ่นก็ได้เนี่ยสุดนี่
ตัวที่สามค่าท้องว่าซั่นพี่น้อง
เด็กใหญ่เพิ่นใหญ่แล้วก็น้อง แล้วก็ค่าท้องอีก
ราคานี่ก็ต่อรองได้คือกันเนาะพ่อเนาะ ราคานี่ก็ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ หนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
087
087
255
255
1017
1017สนใจโทรหาพ่อเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ
ใจโทรติดต่อได้เลยครับ ใกล้ไก่ส่งถึงมาเลเซียพุ่นเด้อ
ค่ะ สนใจโทรหาพ่อเฟืองเลยพี่น้อง แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่นี่ตะย่อง จะเปิดเท่าไหร่
8,000
18
เศร้า
28,000พี่น้องนี่แม่ลูกลูกตัวผู้ 28,000พี่น้องนี่ราคานี่ต่อรองได้เนาะตะย่องเนาะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ ความสูงได้อยู่140บวกอยู่พี่น้อง142บวกบวกพุ่นละนี่ ความสูงแม่เพิ่น
6,000แล้วเลย ไปส่ง
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้ง
ซื้อมันก็แพงแล้วไอ้
มาบัดนี้ขอเบอร์ติดต่อบัดนี้
088
088
44
44
73644
73644 สนใจให้โทรหา
แม่ลูกพ่อแม่ลูก
พ่อยงเด้อพี่น้องเด้อโทรหาหอยยงเลย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวขอลงนี่กัน เดี๋ยวขอลงของตะวันกัน
ยังขนาดได้
ตัวนี้บ่ตัวนึง เท่าไหร่ล่ะนี่
11,500
11,500 11,500พี่น้องนี่
11,500
แม่นางหน่อย สูงประมาณ120ได้25 27บ่
120ไป
120บวกบวกพี่น้อง120บวกบวกนี่
25ขึ้นนี่ตัว
25ขึ้นเนาะบ่ฮอด27พี่น้องแต่ว่าอ้วนอยู่ แม่ลูกเท่าใดล่ะนี่
สาม
แม่ลูกลูกตัวแม่เปิดไว้23,000พี่น้อง
ลูกมันสีดีแท้พุ่น
ลูกมันสีงามอยู่นี่ลูกมันเบิ่งแข้งเบิ่งขาลูกเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่สูง140 40บวกอยู่พี่น้อง43พุ่นละ43 44บวกบวกพุ่นละหัวมันอึดหญ้า ราคานี่ต่อรองได้บ่ตะวัน
ต่อได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ไก่ยังหมด
แม่นี่แม่นบ่
แม่น
แม่
ห้อง27เขาให้
ซาโลเล่พี่น้อง เพิ่นห้องไว้27,000พี่น้อง ต่อรองได้คือกัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้ความสูง150บวกพี่น้อง 150บวก
แม่แยกลูกลูกแรก
ซาโลเล เป็นแม่แยกลูก สักกระไดลูกหนึ่งพี่น้อง
ครับ
เป็นแยกลูกออก ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะยาวอีหลีความยาวยาว
ใช่ก็หนาดี
สูง150บวก
เนื้อก็ เมื่อเบิ่งถ่าย
นี่เลยพี่น้อง
ถ่ายใหญ่ครับเนี่ย เนื้อมันหอดเกินพุ่นละ ร้อยกว่าโลขึ้นอยู่แล้วเนื้อน่ะเขาเจ้าให้
เบิดไป
เบิดละเบิดละ
ขอเบอร์ติดต่อ
085
085
643
643
5887
5887สนใจโทรหาหอยวนเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตัวละหาม
ตัวนึง
ได้ตัวหนึ่ง <laughs> สวัสดีจ้าเปิดตัวได้แน่ละนี่
สี่ตัวนี่นะครับ1 2 3 4
นี่บ่สี่ตัวนี่บ่ ตัวนี้ตัวผู้คือกันเนาะ
11 12 13 14
ราคาน่ะ
ครับ
ตัวนี้11,000พี่น้องตัวผู้ งัวผู้หน่อยพี่น้อง11,000สูงประมาณ117พี่น้องความสูงเพิ่น 11,000นี่ต่อรองได้บ่คะนี่
ได้บ่หลายครับ
ได้อยู่แต่บ่หลายเด้อพี่น้องคันสิว่าสิต่อเพิ่นนะ ได้อยู่แต่บ่หลาย ตัวนี้เท่าไหร่ก็
นี่ 13
ความสูงก็สิประมาณ125เนาะตัวนี้เนาะ
ขายราคาเนื้อ
และเป็นราคาเนื้อเนาะตัวผู้พี่น้องตัวผู้
กำลังมึน
<laughs> กำลังดื้อ ตัวผู้ผู้อ้วนขนาด10เท่าไหร่ก็
13,000ครับ
13,000พี่น้อง
ราคาบ่ได้ส่งเด้อ
ราคาบ่ได้ส่งว่าสั่น13,000เนี่ย ตัวนี้ดิ
2,000ครับ
ตัวนี้12,000
ครับผม
12,000พี่น้อง ความสูงกับซ้ำกันนี่แหละ25 125บวกพี่น้อง ราคาก็ต่อรองได้แต่ว่าต่อได้บ่หลาย ตัวแม่นี่เด้
ที่ปัญหาครับ
14,500พี่น้อง งัวลาดพี่น้องงัวลาด14,500 14,500ความสูงกับประมาณ125พี่น้อง ความสูงเพิ่นอ้วน เป็นตีราคาเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอเบอร์ติดต่อจ้า 061 180 4910 ของห้อยหยังเนาะจ้ะ ห้อยตอง สนใจโทรหาห้อยตองเด้อพี่น้อง งัวแม่ก็มี งัวผู้ก็มีพี่น้อง ใส่บุญใส่งาน ต้องการสนใจกะโทรหาห้อยเพิ่นเลยเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะแม่ออง
ค่ะ
ได้หยังมาเนาะจ้ะ
บ่ได้เลยจ้ะ มีแต่มาซื้อ
มาซื้อแม่นบ่ โอ้ แม่อองมาซื้อ ของไผล่ะแม่ออง
ข่อยน่ะ
ซื้อแล้วแม่นบ่
แม่น
เปิดเท่าใดบัด
เปิดไว้ 26 เด้จ้ะนี่ สามแม่ลูก ตัวแม่เบิดตัวนี่
สามแม่ลูก
แม่น
เปิดไว้ 26
แม่น
เบิดสุดตัวนี่ 26,000 พี่น้อง ป้า มันคือถืกแท้ แม่ทั้งสามตัวเด้อพี่น้อง 26,000 26,000 ต่อรองได้บ่แม่ออง
ได้นิดๆ
ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้อง นี่
บ่ได้ฮ้องหลาย เป็นลูก
เพิ่นบ่ได้ฮ้องหลาย ลูกตัวแม่เบิดสุดตัว ความสูงแม่เพิ่นก็สิประมาณ 127 127 ได้อยู่เนาะแม่อองเนาะ สูงเนาะ แม่นเนาะ ลูกนี่แม่มันคือให้ลูกงามดีแท้
น้อยก็หมื่น ใหญ่ก็หมื่น มันก็บ่ไหวแล้วนะ อันนี้ก็หมื่นคือกันวะเนี่ย
อ่ะ แม่อองขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า ขอเบอร์ติดต่อจ้า
084 จ้ะ
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 สนใจโทรหาแม่อองเด้อพี่น้อง
บ่ได้หยังวะ
แม่ทั้งสาม ข้อยก็ว่าอยู่ดอก <laughs> พ่อมันต้องตัวเถิกเป็นตัวแม่ไปบ่ได้พ่อมันนั่น
แสดงว่าบ่หลายเนาะเนี่ย ค่อยแม่
พี่น้อง เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้อนี่
ฮะ
สามตัว
คือว่าซั่นบ่ได้เบิ่งซั่นบ่
ก็เบิ่งกันแล้ว
บ่มีหยัง มีแต่โทรศัพท์ โอ้ย เอาบ่มองขาย มันบ่แม่น อันนี้ก็ตกไป 20 อันนี้ก็ตกไป 5,500 อันตีตัวนี้ 18 เอาไว้ตีไว้
ก็จะตีคักหลาย ตัดตัวน้อยได้แล้ว
เอา อันเท่าใดบ่ขาย บ่ได้ ไปขายเท่าใด แม่ไปขายใส่ 20 พ่อแม่ลูกนะ
เอามันก็ไต่อยู่แล้ว
กำลังต่อรองกันพี่น้อง บรรยากาศต่อรองราคา
บ่ได้
ไต่ 20 อยู่แล้ว
อันฉีดยาจะไม่ตุ้มอีก
เออ กระซ่างมันดอก ตีเอา
ฮะ ดีตัว ฉีดยาเนี่ยดีตัว
ตีเด้ ตีแล้วเนาะ มองได้แล้วสิได้หลุดเนาะ แล้วก็ตีไว้แล้วเนาะ
ตีเอา
ตีมาเนาะ ตี
ตีมันบ่ได้ บ่ไปเบิ่ง
โอ้ย หนีกับพ่อใหญ่
เอามันออกก่อนเนาะ
เบิดหม่องตีแล้วพี่น้อง
เอาให้แบบบ่น่าเกลียดเลยเด้อ 2,000
โอ้ย ขอบคุณค่ะ บ่ขายค่ะ ขาดทุนค่ะ
ไปอองเจ้าไปอยู่รถพุ่นนะ
พยายามผัวก็ขายอยู่ ซื้อมาปั๊บมาหลุบว่านี่เขาก็เงิน
บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง ซื้อขายวัวควายตลาดไอ้บ้านนางัว อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้อง ต่อรองราคาควาย
แล้วแต่สิเจ้าสิมาว่าแปดมันเป็นของตัวใด ก็ตัวนี้ราคาพันแล้ว
แต่เนี่ยอยู่นั่นจะเทียบผู้ใหม่อยู่ทั่ว
มา จะเว้าเด้อ เพิ่นลงยูทูบอยู่เด้อน่ะเด้อ
กระยากคนเอาไป 2,000
โอ้ย ขายบ่ได้ค่ะ ขาดทุน
เป็นยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
ไว้คันเว้าคันสิซื้อให้กันนะ โดนๆ กันเห็นกัน
ย้อนเห็นกันนี่เราบ่กล้าขาย
ผมว่ามา ว่าบ่มาสมัยผมขาดทุนผมบ่ขาย อ้าว
เจ้าย่างไปสั่งซิ่งมึงมาไปขับนอน
โอ้ย อยากขายให้แล้ว
อยากขายให้แน่
ขายหยังเดี๋ยวนี้
ขายเด้นี่
ขายแน่
ก็